บ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ มีพุทธรักษาทั้งหมดขณะนี้นะครับ 18 สีนะครับ เอามารักษา4สีนะครับ Bird of Paradise อีก1สีนะครับ จะทำให้นะครับ สะดุดหูสะดุดตาครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีพิเศษอีกสีหนึ่งนะครับ ของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ ใบลายดอกส้มนะครับ เป็นลูกผสมระดับกลางนะครับ ดอกสีสวยสดนะครับ นะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ บ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ ขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำความรู้จัก กับพุทธรักษานะครับ ที่บ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับขณะนี้นะครับ มีพุทธรักษาอยู่ทั้งหมด 18 สีนะครับ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใน 18 สีนี้นะครับ เราสามารถแยกจำแนกเป็นกลุ่มนะครับ เป็นสายพันธุ์ได้นะครับ อยู่ 3 กลุ่มนะครับ สำหรับกลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่มพุทธรักษาพันธุ์ดั้งเดิม พันธุ์พื้นเมืองนะครับ พันธุ์ในท้องถิ่นนะครับ สำหรับพันธุ์นี้นะครับ ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ จะเป็นต้นเขียวใบเขียวนะครับ ดอกนะครับ จะเป็นพวก ส้มมาก เหลืองมาก สีแดงนะครับ แล้วก็ชมพูอ่อนนะครับ อันนี้ในส่วนของกลุ่ม พืชพันธุ์พื้นเมืองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่มลูกผสม ระดับล่างนะครับ ลักษณะใบลำต้น ลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับสีนะครับ จะมีพวกสีนะครับ ชมพูกลาง ชมพูเข้ม เหลืองช่อประมาณนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มลูกผสมระดับกลางนะครับ ในกลุ่มลูกผสมระดับกลางนะครับ จะสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกใบ ลำต้น ดอกนะครับ พวกนี้จะมีดอกอย่างน้อย2สีขึ้นไปในดอกเดียวกันนะครับ ลักษณะใบก็จะ ใบอาจจะใหญ่ขึ้นนะครับ ลักษณะลำต้นจะแข็งขึ้นนะครับ ต้านทานขึ้นนะครับ แล้วสำหรับสีพวกนี้นะครับจะเป็นสีลักษณะพวกสีชมพูนะครับ ชมพูลายจุดนะครับ เหลืองดอกเหลืองดอกส้มนะครับ เหลืองใจส้มนะครับ ตัวนี้นะครับ ในกลุ่มนี้นะแล้วก็กลุ่มลูกผสมนะครับ ลูกผสมและขั้นเทพนะครับ สังเกตยังไงสังเกตที่ลำต้นลักษณะใบนะครับ จะมีมากกว่า2สีขึ้นไปในลำต้นและใบนะครับ ลักษณะดอกจะมีมากกว่า1สีขึ้นไป นี่คือลักษณะลูกผสมขั้นเทพนะครับ อันนี้คือสายพันธุ์ต่างๆของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ ในการปลูกพุทธรักษานะครับ เราสามารถปลูกได้ หลายรูปแบบนะครับ สำหรับคนมีพื้นที่มากๆพื้นที่เยอะๆนะครับก็ปลูกลงแปลงไปเลยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับทำเป็นถนนสายพุทธรักษานะครับ สำหรับคนมีพื้นที่น้อยพื้นที่ไม่มากนะครับก็ปลูกในกระถางนะครับ กระถางเป็นกระถางพลาสติกกระถางยางรถยนต์นะครับหรือว่าถุงพลาสติกก็สามารถปลูกได้นะครับตัวนี้นะครับพุทธรักษาพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ นะครับทั้งที่ดอนที่ต่ำที่นะครับที่ลุ่มนะครับแต่ที่เหมาะสมจริงๆคือสภาพพื้นที่ลุ่มใกล้แหล่งน้ำเพราะเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับ ถ้าให้น้ำสม่ำเสมอเขาจะออกดอกสวยงามนะครับสดใสนะครับถ้าอยู่ที่แห้งแล้งก็ออกดอกแต่ว่าสีอาจจะไม่สดใสนะครับเพราะเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับสำหรับการดูแลพุทธรักษานะครับ มันมีโรคประจำตัวนะครับประจำพืชตัวนี้นะครับ แล้วก็แมลงนะครับถ้ามันร้อนจัดติดต่อกันเกิน3 วันนะครับจะมีแมลงลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับโรคประจำของพุทธรักษานะครับมันมีสองอย่างนะครับอันนี้คือใบไหม้อันที่สองคือราสนิมนะครับที่เกาะตามใบนะครับลักษณะสีเหลืองนะครับ ตัวนี้วิธีการป้องกันนะครับเราก็ตัดใบออกนะครับไม่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะไปดูว่าพุทธรักษาแต่ละชนิดนะครับว่ามีสีสันยังไงลักษณะที่แตกต่างกันยังไงนะครับเชิญครับท่านผู้ชมครับผมตามมา สายพันธุ์ลูกผสมนะครับเราสังเกตดูลักษณะใบนะครับอันนี้จะเป็นใบลำต้นแต่ต้นใหญ่ต้นอวบแข็งแรงใบจะใหญ่นะครับ สีสันสดใสสวยงามนะครับเป็นสีชมพูลายจุดนะครับตัวนี้นะครับ ลักษณะดอกนะครับอันนี้จะอยู่ นะครับดอกนี้จะคงอยู่นะครับช่อดอกนี้จะคงอยู่ประมาณ 15-30 วันนะครับหลังจากดอกตัวนี้ออกหมดรุ่นแล้วนะครับเขาจะมีดอกที่สองขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสำรองนะครับ 2-3 ช่อนะครับ จะอายุจะอยู่ประมาณ 15-30 วันนะครับอันนี้คือความคงทนของลักษณะพันธุ์นี้นะครับ พันธุ์ที่สองนะครับในหนึ่งดอกมีสองสีเป็นลูกผสมนะครับ สังเกตดูจะมีสีเหลืองแล้วก็ตรงแดงตรงกลางจะเป็นสีแดงนะครับลักษณะใบจะใหญ่ลำต้นจะอวบนะครับอันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นลูกผสมระดับกลางนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ระดับกลางนะครับมีดอกหนึ่งมีมากกว่าสองสีลักษณะทรงต้นใบอวบใหญ่นะครับ ถัดไปครับท่านผู้ชมนะครับ มีอีกนี่ครับตัวนี้เป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มลักษณะนะครับลูกผสมพิเศษนะครับสังเกตดูใบนะครับ ในหนึ่งใบจะมีสีเขียวสลับเหลืองนะครับ เป็นลายนะครับลักษณะดอกจะมีสีแดง ลักษณะทรงพุ่มนะครับต้นลำต้นแข็งแรงใบใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ ดอกลักษณะดอกนะครับ มันจะมีดอกที่มันจะมีช่อดอกที่สำรองไว้หลังจากตัวนี้ไปเราจะมีสำรองขึ้นมาใหม่นะครับอายุก็ประมาณไม่ต่ำกว่า15วันแต่ละช่อนะครับหลังจากดอกช่อแรกหมด รุ่นหรือวัยเราก็ตัดทิ้งให้ช่อใหม่ขึ้นมาจะได้เจริญเติบโตจะได้ยาวนะครับ ตามมานะครับท่านผู้ชมนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นนะครับ ชมพูกลางนะครับอันนี้เป็นลูกผสมระดับล่างๆนะครับลักษณะดูลักษณะลำต้นนะครับใบนะครับสีเขียวลักษณะช่อดอกนะครับ สีสวยสดใสนะครับ อันนี้ลักษณะดอกที่กำลังออกใหม่ยังไม่บานนะครับลักช่อใหญ่นะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับ ชมนะครับนี่ก็เป็นดอกนะครับพุทธรักษาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเป็นลูกผสมนะครับ อันนี้เกิดจากบ้านนะครับเป็นสายพันธุ์ของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยนี่นะครับ เกิดจากการผสมเกสรนะครับสังเกตดูดอกนะครับลักษณะสีนะครับมันจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับคล้ายกันจะไม่เหมือนดูลักษณะสีนะครับอันนี้ชมพูกลางอันนี้ก็ชมพูเหมือนกันแต่ว่าคนละนะครับลักษณะดูข้อแตกต่างนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับดูตั้งแต่ลักษณะใบ ลำต้นแล้วก็ดอก นะครับเดี๋ยวจะดูว่าข้อแตกต่างเป็นยังไงท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ลักษณะ นะครับลำต้นนะครับมีสองสี สีเขียวสีสลับสีม่วงลักษณะดอกเหมือนกันนะครับ ลักษณะใบท่านผู้ชมดูนะครับ ใบจะเข้มกว่าตัวนั้นตัวนั้นจะเขียวออกซีดๆนะครับสังเกตดูอันนี้เป็นสีม่วงใบสีม่วงลำต้นสีม่วง สลับเขียวนะครับ สังเกตดูลักษณะดอกนะครับดอกเป็นลักษณะช่อ สีส้มออกเข้มๆนะครับอันนี้สวยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นสายพันธุ์ลูกผสมระดับกลางๆนะครับหนึ่งใบมีมากกว่าสองสีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์สายพันธุ์ พื้นเมืองนะครับพื้นบ้านนะครับดั้งเดิมนะครับ ใบลำต้นสีแดงสลับเขียวดอกสีแดงนะครับตัวนี้นะครับแสดออกถึงแดงนะครับ ท่านผู้ชมตามมาทางนี้มีพันธุ์นี่ครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมืองนะครับพื้นบ้านพื้นท้องถิ่นนะครับชมพูอ่อนนะครับลักษณะดูนะครับในนี้ชมพูอ่อนนะครับ ถัดมาอีกนะครับท่านผู้ชมต้องมาดูอีกนะครับอันนี้สีประจำถิ่นสีพื้นบ้านนะครับ อันนี้คือ ส้มมากนะครับลักษณะลำต้นใบเขียวนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะครับตัวนี้สายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับนั่นก็เป็นอีกนะครับสายพันธุ์หนึ่งเป็นลูกผสมระดับล่างๆนะครับ เป็นเหลืองช่อนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ลักษณะใบลำต้นเป็นสีเขียว แต่ลักษณะดอกจะเป็นช่อนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับของการปลูกพุทธรักษานะครับ ในลักษณะปลูกนะสำหรับคนมีพื้นที่จำกัด ปลูกในกระถางพลาสติกนะครับ ตามขนาดไซส์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เราจะปลูกอยู่ประมาณ 5-6 สายพันธุ์นะครับ ปลูกลักษณะกระถางลักษณะการออกนะสำหรับคนมีพื้นที่จำกัดดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ เริ่มตั้งแต่ใบม่วง นะครับ ใบม่วงต้นม่วง ดอกสีส้มนะครับอันนี้นะครับ ชมพูลายจุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็มานะครับนี่ก็จะเป็นพวกนะครับ ใบม่วงใบเขียวสลับ กันนะครับ แล้วจะเป็นพวกนี้เป็นเราจะมีสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ พุทธรักษาพันธุ์แคระอันนี้ดอกสีขาวนะท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นลักษณะพิเศษพิเศษจริง ๆนะครับ ในหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเป็นลักษณะลำต้นใบหรือว่าช่อดอกนะครับ อันนี้จะมีมากกว่าสองสีขึ้นไปนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า พุทธศาคลีโอพัตรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ม่วงสลับเขียวนะครับ ลักษณะดอกนะครับ จะ มีสองสีนะครับ แดงสลับเหลืองแล้วก็แดงแล้วก็เหลืองแยกกันนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการปลูกนะครับ ลักษณะคนมีพื้นที่เยอะนะครับ ลักษณะการปลูกบนแปลงนะครับ เราปลูกตรงนี้เราจะปลูกลักษณะเป็นสลับสีนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วตั้งแต่ใบลายใบเขียวแล้วก็ใบม่วงนะครับ ถ้าปลูกลักษณะใบเขียวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใบเขียวอย่างเดียวนะครับ ถ้าปลูกสลับถ้ามีใบลายขึ้นมามันก็จะสะดุดหูสะดุดตานะครับท่านผู้ชมนะครับ บริเวณข้างล่างนี้เราจะปลูกไม้ทรงพุ่มต่ำเป็นคุณนายตื่นสายนะครับ ตามมาท่านผู้ชมนะครับปลูกสลับกันนะครับ จะทำให้นะครับ สะดุดหูสะดุดตาครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีพิเศษอีกสีหนึ่งนะครับ ของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ ใบลายดอกส้มนะครับ เป็นลูกผสมระดับกลางท่านผู้ชมนะครับ ดอกสีสวยสดนะครับ ลักษณะช่อดอกหลายช่อนะครับ อันนี้อายุก็ประมาณนะครับ แต่ละช่อประมาณ 15-30 วัน ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ วิธีการปลูกนะครับ อันนี้สำหรับปลูกสำหรับคนมีพื้นที่เยอะนะครับ หรือว่าอยากไปตกแต่งตรงตามรีสอร์ทตามบ้านจัดสรรนะครับทำที่นั่งถ่ายรูปนะครับ ให้คนที่ไปเยี่ยมชมลักษณะดูกันนะครับ ลักษณะการปลูกนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชมนะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับปลูกนะครับ อันนี้เป็นใบลายดอกส้มนะครับ ชมพูลายจุดนะครับ ใบลายดอกสีแดงนะครับท่านผู้ชมดูนะครับการจัดนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกสีขาวนะครับ ดอกสีขาวเป็นสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ปลูกนะครับ เป็นโซนชมพู นะครับโซนชมพูนะครับชมพูกลาง ชมพูลายจุดนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้ก็ทำไปที่นั่งพักผ่อนที่ถ่ายรูปเวลาคนมาเยี่ยมมาอะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาตรงบริเวณนี้ท่านผู้ชมนะครับจะให้ดูนะครับ อันนี้เราปลูกลักษณะการคล้ายๆนะครับ ไม่ได้จัดแต่เหมือนจัดนะครับท่านผู้ชมลักษณะดูการปลูกพระพุทธรักษานะครับ ลักษณะปลูกบนแปลงนะครับ เราจะปลูกมากกว่านะครับ สามสายพันธุ์สามสีขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เป็นที่สะดุดหูสะดุดตานะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ มาลักษณะมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะสีของ ใบม่วงดอกส้มนะครับใบม่วงต้นม่วงดอกส้มนะครับ ดูนะครับ ดูข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ปลูกบนลักษณะเป็นแปลง มาตรงโซนนี้นะครับปลูกเป็นลักษณะวงกลมนะครับ อันนี้เป็นชมพูเข้มดูลักษณะสีช่อของเขานะครับ ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ ต้นม่วงสลับเขียวใบม่วงสลับเขียวดอกสีสวยสดนะครับ มาข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นนะครับ ส้มอันนี้เขาเรียกว่าเหลืองมากนะครับดูลักษณะใบใหญ่ใบกว้างลำต้นสีเขียวนะครับ ดอกช่อใหญ่นะครับ ตรงนี้ลักษณะดูท่านผู้ชมดูนะครับ ว่านะครับ ช่อเขาใหญ่นะครับลำต้นใบกว้างนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ในการปลูกพุทธรักษานะครับ ถ้าเป็นกระถางยางรถยนต์นะครับ เราสามารถปลูกได้มากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ สังเกตดูพุทธรักษาต้นมันจะสูงขึ้น เราสามารถปลูกพืชที่ลักษณะพุ่มต่ำได้เป็นไม้ประดับด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นคุณเศรษฐีละนอก และคุณนายตื่นสายนะครับ สังเกตดูเราจะปลูกนะครับ ปลูกคู่กัน มันมีอุปสรรคต่อกันนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับ บ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ จะฝากข้อคิดไว้นะครับ ในการปลูกพุทธรักษานะครับ พุทธรักษาเป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ แต่ว่าต้องนะครับ ถ้าจะให้ดีและเหมาะสมต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ถ้าอยู่ห่างไกลแหล่งน้ำนะครับ ก็มีรดน้ำให้สม่ำเสมอ ก็จะออกดอกสีสวยสดอย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับพุทธรักษานะครับ เราสามารถปลูกนะครับ เพื่อความสวยงามก็ได้ หรือว่าปลูกเป็นอาชีพเสริมรายได้ก็ดีนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ บ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ มีพุทธรักษาทั้งหมดขณะนี้นะครับ 18 สีนะครับ ธรรมรักษา4สีนะครับ Bird of Paradise อีก1สีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อสั่งจองนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ใน Shopee บ้านสวนเกษตรทศพิช หรือว่าเพจบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์สามารถติดต่อได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับผม